นี่
มามามา
แก๊ง jdm in กัมพูชา
เอ สองพันมาอีกคันละ
มาอีกคันหนึ่งแล้ว แล้วก็ เอ สิบห้าอีกหนึ่งคัน
เอ สิบห้าคันคันนี้ผมเห็นละ
เอ่อ
ในรูปคันนี้เป็น R
อาร์ สามสอง
R สามสองแต่ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไอ้เหี้ยน้ำแตก
เฮ้ย เขารู้ปะเนี่ย
ไม่รู้กัน
น้ำแตก เฮ้ย เขารู้เปล่า
อ่ะก็น่าจะ
เรียบร้อยแล้ว นี่น้ำแตกกันสดๆเลยครับ
โอเค it's okay
โอ้ โอ้ หรือว่าไง เติมมาเยอะเหรอ
ก็น่าจะเติมมาล้น อ๋อมันเขาบอกว่ามันน้ำมันดันนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆแล้วมัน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 ไม่ควรดันเนี่ย
อ๋อน้ำมันดัน ไอ้เหี้ย กูแต่งรถกับรถนี่เขาโอเคนะไม่เป็นกูกูจะไม่โอเคนะ
What engine? What อาร์ บี twenty-six Can you show Can you bonnet นะ
อ๋ออาร์ บี ดูดิ
Open your bonnet
เฮ้เฮ้
ก็เดี๋ยวขอเขาดูเลยแล้วกัน
เออขอดูเลยกัน
แต่ว่าคันนี้ก็
ว่าลักษณะน้ำดันเป็นไง
ก็ความร้อนสูงเกิน
ไอ้เหี้ย
ขอเขาดูเลยแล้วกัน
ความร้อนต้องสูงเกินแหละน้ำดันอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วมันต้องไม่ดันไง
ใช่
แต่ขอขอดูเออมันไม่ปกติก็แต่ว่าดูเครื่องดีกว่าเขาบอกของเขาเครื่องยี่สิบหกด้วยนะ
มันไม่ปกติอ่ะ แต่เขาบอกเขา แต่เขา แต่เขาว่าโอเคนะ
อ่า
เฮ้ย อาร์ บี ยี่สิบหก
โอ้โทษ
นี่ โตเม่
คือ
หรือเปล่าไม่รู้
อ่าก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าเป็นฝาโตเม่แล้วกัน
อาจจะใส่ฝา ใช่ เห็นปะดูดิเนี่ยเขาตื่นเต้นกันเนี่ย
อ่ะพอเปิดปุ๊บอ่าดูคนมาเพียบเลยอ่ะเหมือน
ฝากบอกถึงคนไทยด้วยมึงต้องตื่นเต้นงี้ก็บ้างมึงอย่าเฉยชากัน
เออ
นี่ดู
คืออ่าคือคนไทยอ่ะจะชอบก็คือคงคงเห็นมาเยอะแล้วคนไทยจะดูเฉพาะรถที่ตัวเองชอบ
เออใช่ถูกต้องอันนี้
แต่ว่าคนที่นี่เขาคืออะไรก็ได้ที่เป็นเป็นรถซิ่งเขาดูหมดเขาตื่นเต้นอ่ะดูดูสีหน้าดูอะไรเขารู้ว่าเขาตื่นเต้นคือแบบ
เขาดูหมดทุกรถ เออโอ้ดูดิ นี่ฮะดูข้างหลังผม โอ้โหนี่เป็นไง
อ่าแฟน
เอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง เออไปดูเลย
โอเคไปคันนี้ก็ย้ายพวงอ่ะคันนี้
เอส สิบห้า
เอส สิบห้า
ใช่อันนี้น่าจะเป็นคันที่สอง
คันที่สองที่เห็นนะต้องบอกว่าที่เห็น
ที่เห็น หรือที่มีอยู่ในกัมพูชาอันนี้ไม่แน่ใจข้อมูลแต่เขาที่ผมรู้มานะ
อ่า
เออก็สีน้ำเงินแล้วก็ซูป้า
แต่คันนี้ก็ย้ายย้ายพวงมาลัยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ย้ายไฟวอล
ดูยังไงอ่ะ
ปัดปัดน้ำฝนยังเป็นยังเป็นแบบเดิมคือชี้ทางนี้
อ๋อเออว่ะ
ถ้าย้ายแบบสกายไลน์จะชี้ทางนู้นนะแบบคันนั้นนะย้าย
อ๋อ อ๋อเออว่ะใช่ใช่
คันนั้นย้ายเนียนแต่ผมก็ยังยังทึ่งนะว่าเขาเอาอะไรมาใส่
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้สังเกตเลยได้กูบอกเลย
เออ คันนี้ถือว่าทำภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะ
แม่งก็เจ๋งเนาะ
ก็คือเห็นไหมจะเป็นการหล่อไฟเบอร์ขึ้นมาเชื่อดูดิ นะ
เออว่ะเป็นไฟเบอร์หมดเลย
ใช่แต่คันนี้ถือว่าทำเรียบร้อย
อืม เออไป
โอเคมาอันนี้
ต่อไป
อันนี้ซูปราไม่ต้องย้ายเพราะมีอยู่แล้ว
ซูเปอร์มีพวงซ้ายนะครับ
มีครับมีแน่นอน
นี่เฮ้ยนี่ไงถามคุณอ๋อคุณคุณโอ๊ตติดสายอยู่ครับผมจะถามคุณโอ๊ตเนี่ยครับ
ตอนนี้บอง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 โอ๊ตกำลังลนกำลัง
ผู้ ท่าน ท่านผู้จัดบองโอ๊ตบองโอ๊ตครับ
กำลังลนครับบองกำลังลน
ตอนนี้เขากำลังจะเป็นขึ้นเป็น อภิมหาเศรษฐี
ซูเปอร์บอง
เออซุปเปอร์บอง นี่ซูเปอร์ นี่
เจ แซด เอ แปดศูนย์
อ่า ไม่ต้องย้ายนะซูเปอร์ไม่ต้องย้ายไม่มีมีพวงซ้าย
ไม่ต้องย้ายมีมีมีเอสองพันก็ไม่ต้องมีจะมีพวกที่รถที่ไม่มีพวงซ้ายอย่างเช่นสกายไลน์
เออ
แล้วก็
เอ สิบห้า
เอสิบห้า พวกนี้ที่เป็น jdm จ๋าๆเลยอ่ะ
ใช่ไอพวก jdm จ๋าไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ขนาดอเมริกาอเมริกาซื้อไปยังต้องขับพวงขวาเลย
ต้องวงเลยว่า แต่อเมริกาเขาได้แต่ว่าเขาถือว่าเท่ไง
เออได้ใช่
เขาถือว่าเขาเท่เขาถือว่าเท่
มานี่
เอ สองพันมึงอะ
เอ สองพัน โอ้โหเบรกเค สปอร์ตล้อกันไปแอดแวน จี ที จี ซี สี่
ที ซี โฟร์ ไอ้เหี้ยลิ้นพันกันแล้ว
ซีที โฟร์
แต่ชอบสีภายในว่ะ
นี่ก็สวยอะ
สีภายในเป็นสี
สีแดง
สีแดงเลือดหมูที่เขาเรียกว่ามารูน
อืม
ดูแล้วมันแบบถ้ารถเป็นรถสีบอลจะสวยสีสีสีม่วงก็โอเค
ใช่ มันดูเท่ สวยหมดแหละเป็น
ปกติ
เอ สองพันอะไรก็สวยเป็น Honda อะไรก็สวยหมดแหละ
อ่าต้องมีสักคันแล้วนะเราอ่ะ
โอ้ไม่ไหวว่ะพี่บอกเลยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ ไปไปไปข้ามไปดูอีกล็อกหนึ่งตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะละ
เออไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่า นี่นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งหลังข้างหลัง